เรื่องนี้ก็อยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเอาผิดถึงไหนอย่างไรนะเป็นสิทธิอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะส่วนศาลก็จะพิจารณากรณีนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศจีนกรณีแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในฮ่องกงและกรณีแบบนี้กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับถามว่าจุดจบของพิธาจะเป็นอย่างไร ุณส่วนก็ลองพิจารณาดูถ้าเป็นยึดหลักนิติรัฐเป็นไปตามหลักกฎหมายและใช้ความบริสุทธิ์ยุติธรรมที่มีการเขียนไว้ในธรรมนูญที่มีการเขียนไว้ในกฎหมายลูกศาลต้องพดุงความยุติธรรมเพื่อให้ประเทศนี้เดินหน้าต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทศักเจียมกิตวัชนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วน,นที่รับชมนะทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกเหนีวนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพิธาในกะับเรื่องราวของพิธาตอนนี้ก็เริ่มหูตาสว่างกันแล้วนะฮะก็หลายคนกินไม่ได้นอนไม่หลับนะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความมาผมเยอะเลยนะฮะแล้วก็โทรศัพท์มาก็มีโทรศัพท์ผมนี่มาหยุดเลยนะฮะมาทุกฝ่ายนะครับมาถามว่าจะเป็นยังไงประเทศจะเป็นยังไงนะฮะพี่ติ๋มก็มาจากสวิตเซอร์แลนด์ก็พิมพ์มาถามตกลงประเทศจะเป็นยังไงเคยทำงานอยู่ u n เ c r นนะฮะประเทศจะเป็นยังไงเป็นห่วงประเทศ นะครับหลายคนก็เหมือนกันนะอาการเดียวกันนะฮะผมเรียนหุ้นส่วนนะวันที่21พฤษภ,ภาคมพุทธศักราช2566นะฮะก็จะมีการเสษวนาที่เมืองทองธานีนะฮะผมมีบทเอกกิตติรัตนฉา,ายานะครับอดีตที่ปรึกษานายกัฐมตรีและก็ทางอาดีตแม่ทัพภาที่4ี่จะมาเป็นประธานนะก็จะมีผมเป็นวิทยากรหลักแล้วก็มีอาจารย์เจริญ วันธนสินนะเาศาสตราจารย์เจริญวันธนสินนะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสามก๊กเนี่ยท่านก็จะมากล่าวปิดนะครับวันนั้นเนี่ยก็จะจัดเสวนาขึ้นมาตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็จัดเสวนาตามปกติทุกเดือนเราก็จัดอยู่แล้วแต่รอบนี้จะพิเศษหน่อยนะครับพิเศษหน่อยก็คือว่าใครสนใจเนี่ยนะฮะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยหรือจะบริจาคเข้ามูลิธิก็แล้วแต่นะก็ร่วมนะในการที่จะไปแจ้งให้กับทีมงานนะรหรือพี่ปูเนี่ยนะ ก็จะเป็นคนรวบรวมแล้วก็จัดที่นั่งภายในสถานที่มันได้ไม่เกิน50คนที่เหลือก็สามารถรับชมทางซูมได้นะ,ะก็ซูมก็น่าจะไม่ได้ได้เกินไม่เกิน100หรือ200คนเนี่ยนะใครสนใจลงทะเบียนได้เลยฮะรอบนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้เพราะว่าที่เหลือมันเกินปริมาณนะเกิน50แล้วก็ มันเกินคนลงทะเบียน50คนละคนมันเยอะแล้วนะฮะก็เลยจากนั้นเราก็จะให้ซูมแล้วก็ใครไปก็ไปได้เพิ่มอีก20คนนะครับใครสนใจก็ลงทะเบียนได้นะฮะก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ทีมงานขึ้นขึ้นไลน์แอดพี่ปูไว้นะฮะก็ติดต่อพี่ปูหรือติดต่อในไลน์แอดนะครับเพื่อที่จะร่วมสมัมมนา,าต้องจองที่นั่งก่อนนะต้องแจ้งลวงหน้าแจ้งพี่ปูก่อนนะฮะ เขาเนี่ยนะก็รับได้ทางซูมก็คงไม่เกิน200นะครับแล้วก็ที่นั่งก็ได้ไม่เกิน50คนนะก็ไม่มีใครใจ่ายละเรารับเกิน5้าิบคนก็ตามนี้เลยนะครับเอาละทุกคนมาเป็นห่วงว่าประเด็นจะเป็นยังไงประเทศจะเป็นยังไงหลายคนร้องห่มร้องไห้นอนไม่หลับนะฮะพลเอกประยุทธ์ก็คงนอนไม่หลับเหมือนกันนะนะในขณะที่พิธาตอนนี้นะก็เริ่มชัดขึ้นนะฮะจูจ่ๆก็จัดตั้งรัฐบาลขึ้นมา นะซึ่งผมอธิบายไปเมื่อวานนี้แล้วนะว่าม,มันไม่ใช่นะแต่ทุกอย่างก็เริ่มปรากฏเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนว่าเข้าเคลื่อนไหวอะไรกันแล้วก็สู่กระบวนการวิราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันผมได้มีโอกาสโทรศัพท์ติดต่อไปหาแกนนําทั้งหมดนะครับห้าพรรคด้วยกันมีทั้งที่ผมติดต่อไปและทางคายนําของฝาพรรคเหล่านั้นได้ติดต่อมาทางพรรคเก้าไกลนะครับมีโอกาสได้โทรศัพท์หาคุณ แผทองทานชินวัตรนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับเธอกับความมุ่งมั่นตั้งใจในการเดินทางหาเสียงนะครับถึงแม้ว่าจะต้องมีบทบาทความเป็นแม่แต่เธอก็ทําได้อย่างดีเยี่ยมและไร้ที่ตินะครับแล้วก็ได้เชิญชวนนะครับในการพักเพื่อไทยในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทยและพักร่วมฝ่ายค้านเดิมตามที่ เคยได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับห้าพักที่ได้พูดถึงก็จะมี9ก้าไกลครับเพื่อไทยประชาชาติไทยสร้างไทยและเสรีรวมไทยณนะปัจจุบันนะครับถ้ารวมกันตอนนี้ก็308เสียงนะครับกำลังติดต่อไปยังพักเป็นธรรมอีกหนึ่งพักนะครับก็จะรวมไปทั้งหมด309เเสียงซึ่งคิดว่าเพียงพอแล้วครับในการจัดตั้ง รัฐบาลเสียงข้างมากนะครับถือว่าเป็นการที่ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนต้องน้อมรับฉันธามติจากพี่น้องประชาชนมาปฏิบัตินะครับแล้วก็ชัดเจนว่าเป็นการปิดประตูการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นที่แน่แท้แล้วก็คงต้องยอมรับเสียงของประชาชนนะครับที่กำหนดทิศทางประเทศแต่ในส่วนของ ของพรคเลยแต่ก็คงจะต้องไปนั่งพูดคุยกันว่าเราจะเดินหน้าทำพัคการเมืองที่ต้องเป็นเป็นที่เชื่อใจของประชาชนต่อไปคือว่าเชื่อใจนี่คือจะอาจจะยอมจะเป็นฝ่ายค้านอะไรอารมณ์นี้เลยหรือเปล่าฮะทั้งหมดนะ,ะทั้งหมดเพราะว่าคือมันอธิบายไปรายละเอียดเขาก็ต้องกำหนดยุทธศาสตร์ให้ชัดเจนว่าเราจะต้องอกำหนดทิศทางเป้าหมายสุบยืนทางการเมือง เพราะว่าก็ต้องขอดบทเรียนว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนมันมีหลายกลุ่มอะประชาชนที่เป็นสวิงโหวตประชาชนที่เขาไม่ได้ติดตามแต่ว่าเราต้องสื่อสารให้เข้าถึงเขาทั้งในภาพที่ผิวเผินทั้งภาพลึกทั้งหมดเป็นมิติข,ของการกำหนดยุทธศาสตร์แนวทางที่จะเดินทางการเมืองรวมทั้งการเริ่มต้นทิศทางนะแต่วันนี้ด้วยว่า จ,จีนทางการเมืองของเราจะเดินหน้าไปสู่ความเป็นมิตรกันตาได้อย่างไรคึงว่าคนนี้เข้ามากอบคู่ไปวิป,ปต์นีเป็นหัวหน้าพารคเป็นเลยนะว่ามีคูณกัิสิทธิ์หรือเปล่าคุณและิสิทธิ์มีความเหมาะสมที่จะเข้ามากอบคู่นะครับแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องคุยกันรวมทั้งพักการเมืองอื่นๆที่บางคนกออ็ออกไปจากวราธิป,ปต์ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะกลับมาร่วมกันใหม่ก็ทำให้พัก กลับมาเป็นสถาบันพรรคการเมืองให้ได้เป็นสถาบันพรรคการเมืองที่ต้องทันสมัยด้วยแล้วก็ต้องเป็นพรรคสถาบันพรรคการเมืองที่ตัวข้างในมีหลักการแล้วก็เป็นสถาบันแต่ว่าตัวแพ็กเกจก็ต้องปรับใหม่ทั้งหมดพี่ขจย้านกลัปไปนิดนึงนะมันมีกระแสเรียกร้องนะว่าให้พรรคไปที่ปัดเนี่ยครับไปโหวตให้กับคุณพิธาเพื่อจะไม่ต้องอคำหนึงเกิดจะวิสานี่ก็เป็นแนวแนวทางที่ในเชิงอุดมการอันหนึ่งที่จะ ปิดสวิตสว์ซึ่งอันนี้นเป็นแนวทางที่พรรคประชาธิปัตย์ก็พูดถึงเรื่องแนวทางนี้มานานแล้ววันนี้ก็เราเองภูมิทางหน้าที่เป็นรัฐบาลทางหน้าที่ที่เราต้องทำต่อไปให้ดีที่สุดนะครับผมก็อยากจะกล่าวในนามของน้อสีในาน,น,นามของรัฐบาลนะครับถึงพี่น้องประชาชนทุกคนที่รุรงนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีนั้นผมขอขอบคุณทุกคนที่ได้ให้อุดหนนใจในการทำงานของผมและสถาบันเมืตลอดเมื่อในวันนี้พวกเราทุกคน,นก็ทราบดีอยแล้วว่าได้ผ่านการเลือกตั้งตามกระบวนการของระบอกรารชี้แจมาแล้วผมกขอ็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกกการออดในสิทธิของตนเองนะครับขอแสดงความยินดีกับทุกบ้ารเมืองที่รับคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนจากนี้ไปก็คงมีขั้นตอนการดำเนิน ในทาบส่งการจะสร้างรัฐบาลที่ยินดีนะครับนละจากนี้ไปก็ขอให้คนไทยทุกคนได้ร่วมมือก,กันสร้างความรักความสามัคคีความมีศิภาพให้กับประเทศชาติโดยปราศจากความขัดแยง้งร่วมมือกันในการพัฒนาชาติบปในทางต่อไปทั้งนี้ก็เพื่อเกิดความมั่นคงทางกนรเมืงยืนยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติให้มั่นคงและปลอดภัย ทางนี้ก็เพื่อความเดินเท้าหน้าของประเทศชาติและอนาคตของคนไทยทุกคนตลอดไปเพราะผมน,นั้นระหว่างที่รอัฐบาลรัฐบ,บ,บาลใหม่เขารับหน้าที่ผมก็จะไปัหน้าที่ในฐานะนยกนตะในัน้าั้งนนปัต่อไ,ไปที่ดีที่สุดนะครับขอบคุณครับท่านคะหลังจากนี้เนี่ยท่านจะหันหลังให้การเมืองเลยไหมคะหรือว่ายังอยู่ช่วยต่อไปคะโน้ตเป็นแต่นายกวันนี้เราคงเห็นปรากฏการณ์นะที่ผ่านมาก็พิธา อพอผลคะแนนออกมาปุ๊บนะก็ประกาศทันทีเลยนะก็ประกาศทันทีแล้วว่าจะเป็นนายกรัมตีโนูนนี่นั่นนะในขณะที่บนเอกประยุทธนะ์ตอนแรกก็บอกว่าจะวางมือนะให้ธนากรอนะมาบอกจะวางมือทางการเมือง พอ,อสื่อมวลชนถามว่าจะวางมือชิงหรือเปล่าพาอประยุทธไม่พูดเดินนี้นะนะทุกอย่างก็เริ่มเริ่มคนท่านะนะในขณะที่สื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุไม่เป็นสถานีโทรทัศน์ก็วิเคาราะห์กันหมดมีการรวมประพักกันพักนั้นรวมนี่พักนี้รวมนั้นมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะตอนนี้ก็เริ่มมีการวางตัวรัฐมนตรีมีการบางทีมเศรษฐกิจนะจะยกเลิกนะฮะองค์มนตรีจะยกเลิกโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะจะยกเลิกกรมนะ จะยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนท้องถินนะฮะจะให้แพมเหมือนสหรัฐอเมริกาคือเป็นมลรัฐนะฮะขึ้นมาตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านอ,อสมอยกเลิกหมดนะฮะ,น,ะ,ฮะนั่นคือสิ่งที่เขาเกิดขึ้นนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เขาอมองเหมือนผมมองก็คือว่าเขาจะทําเรื่องคาสิโนให้ถูกกฎหมายเอาละแต่ประเด็นที่ทำสำคัญก็คือว่าเฮ้ยเกมนี้พี่ทาจะไปถึงฝันไหมและจะจบอย่างไร ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ก็แต่ละฝ่ายก็เริ่มรู้แล้วเฮ้ยหลังจากที่มีการเลือกตั้งชนะขึ้นมาสิ่งหนึ่งที่เราเห็นคืออะไรจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนไว้อะแลนสไลด์เนี่ยเป็นไงฮะแลนสไลด์แลนสไลด์เป็นไงเพื่อไทยคนเหนือย่ังเ,เฮียเบอร์นะคนเหนือบอกยังไม่ไดันั่งก็เหยียดแข้งหรือยืดขาก็หง <c oughs> ายท้อง แต่ตักไหยตุ่มเลยนะ,นะะก็คงเห็นแล้วนะอย่างที่ผมเรียนไว้ก็หงายทองส่วนก้าวไกลนะ,ะขึ้นมาได้เพราะอาไนะไรเดี๋ยวผมจะทําอีกคลิปหนึ่งแบบความไพ่แพ้เนี่ยเรได้บทเรียนอะไรบ้างนะครับก้าวไกลตอนนี้ปรากฏว่าไงดีใจะฮะโอ้ยไม่เอาพักนั้นที่เป็นฝ่ายรัฐบาลเราไม่เอาเราจะเอาของเราอย่างเดียวนะะมีนโยบายโน่นนี่นั่นได้3ามรเสียงสามเสียงนะฮะ เขาจะเป็นรัฐบาลละนะก็ <g ug> จะชูพิธาเป็ปนนายกกมนตรีนะเพื่อไทยนะก็ปรากฏว่าก็ไปสนับสนุนพรรคต่างๆที่อยู่ฝ่ายซ้ายก็ไปสนับสนุนนะครับพอไปสนับสบนุน,ป,น,น,ป,นปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะพลเอกประยุทธ์ตอนแรกก็เมาหมัดบอกตลอดไงพลเอกประยุทธ์เอาเมาหมัดก่อนการเลือกตั้งแล้วสับสนในเหตุการณ์เบอ้อนะหลงเสียงตัวเองเห็นไหมฮะ พอเลือกตั้งผลออกมาผมบอกยังไงโอกาสชนะแค่0.01%ตอนนี้มังเอิญฟลุกตากไงตุ่มไงท้องอ่ะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะธนากรบอกโอ้จะพอละจะลาโอ้โหอ้าวอะไรพูดทองพิธาไปเลยผู้ยพูดไปละนะเอาเป็นว่าเรื่องของพิทาเนี่ยจะเป็นนายกรัตรีเนี่ยตอนนี้คนเริ่มรู้แล้วนะ พนะ่ามันไม่ง่ายนะเพราะจะต้องรวมเสียงให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงปรากฏว่าจนถึงขนาดนี้เขาไม่สามารถรวมเสียงได้สามร้อยเจ็สิบหกเสียงเมื่อรวมเสียงไม่ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงสิ่งที่ตามมาคืออะไรฮนะสิ่งที่ตามมาก็คือไม่ได้เป็นรัฐบาลพอสิ่งที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ต้องยอมรับเช่นกัน ว่าถ้าเสียงไม่ถึง376เสียงตามร,ถถามรัฐธรรมนูญพุทธศักราชสองพก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้พอตั้งรัฐบาลไม่ได้ตอนนี้ก็ใช้วิธีการโจมตีใส่ร้ายเล่นงานจะบุกบ้านสอวอลูกเมียสอวอบุกโรงเรียนสวนะโรงเรียนของลูกนะกดดันทุกอย่างไปกดดันศาลเอาคนไปล้อมศาล ได้ถึงงานสารใช้ AI ทําการโจมตีสื่อที่อยู่ตรงข้ามเขาทั้งหมดนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นหลักที่เคยเกิดขึ้นและกำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนะครับและมั่นใจชนะแน่นอนหนึ่งลนสไลด์ไม่เกิด ประการที่2การจัดตั้งรัฐบาลมันจัดตั้งไม่ได้เพราะยังไม่ครบ3ามรอเเสียงก็ไปบีบสอบอสอวอบังคับสอวอนะครับทําให้สอวอเนี่ยจะต้องมาโหวตตามที่พวกเขาต้องการนะครับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เนี่ยการเมืองแบบเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนทราบไหมฮะที่ฮ่องกงฮ่องกงกลุ่มม็อบที่ออกมาเคลื่อนไหว โดยมีจิมมี่ไลน์มหาเศรษฐีนะครับเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังและสนับสนุนม็อบเจ้าของนังสิบิมแอปเปิ้ลเดลี่นะครับปรากฏว่าสนับสนุนโจวชัววงให้การเคลื่อนไหวต่อต้านจนเป็นที่มาของม็อบล่มเหลืองต้องการเปลี่ยนแปลงฮ่งองกงเกิดการชุมนุมประท้วงหลายปีเลยนะฮะ แล้วก็นำพรรคพวกเข้าสู่การเลือกตั้งปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งของฮ่องกงตัดสิทธิ์เจ๊งหมดฮะตอนแรกเลือกตั้งชนะมาหมดเราก็ต้องาตัดสินหมดเจ๊งหมดเลยไม่พอใจก่อการร้ายก่อเหตุได้รับการสนับสนุนจากอังกฤษและสหรัฐอเมริกานะฮะปัจจุบันนี้จิมมี่ไล เจ้าของนังสพิมพ์ p p p l e Daily ติดคุกอ่างสิทธิเสรีภาพอ่างเป็นประชาธิปไตยต้องเป็นเอกราชจากจีนติดคุก6ปีหนังสพิมพ์ p p p l e d l i l y โดนปิดแกนนำม็อบนะครับโจชัววงยกแรกติดคุกไป7ปีนะฮะทีมงานพักพวกเพื่อน ที่ยอมซีโรล,ลาบก็ได้รับการปล่อยตัวไม่ยอมซิโรล,ลาบก็ปรากฏว่าหนีลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศโดยส่วนใหญ่ก็หนีไปอยู่ประเทศอังกฤษเพราะตอนนั้นอังกฤษนะเป็นผู้ให้การสนับสนุนร่วมกับสหรัฐอเมริกาในการที่เอาเกาะฮ่องกงเนี่ยกลับมาเป็นของอังกฤษให้ได้จีนได้มีการออกกฎหมายความมั่นคงขึ้นมาดำเนินการปราบปรามกลุ่มเหล่านี้ นะครับแล้วก็จัดการกลุ่มพวกนี้สิทธิเนียษสาคนรุ่นใหม่หรือวัยรุ่นตามหลักทฤษฎีเรสกาดที่เริ่มต้นจากจีนและสุดท้ายแกนนำเรดกาดทั้งหมดถูกประหารชีวิตเอ๊หุ้นส่วนลองพิจารณาดูนะเหตุการณ์นี้มันเหมือนกับประเทศไทยไหมเหมือนไหมกับประเทศไทยเหมือนอย่างไรกับประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ในกระบวนการในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเรียนมาตลอดนะการแก้ไขปัญหาโควิดนาทีเนี่ยมันโคตรยากเลยแต่มาเทียบกับการเลือกตั้งประเทศไทยมันโคตรง่ายเลยถ้าเราเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งและศึกษารัฐมนูญพุทธศักราช2560ัให้ดีเพราะคนเขียนรัมนูนเขาเขียนไม่ทุกอย่างว้ให้หมดละเขียนไม่หมดทุกอย่างละทางตรงทางอ,อ้อมวิธีนะันแน่สารพัดในเชิงกลยุทธ์ทางการเมือง วางไว้ในหมวดต่างๆวางกระบวนการไว้ในหมวดต่างๆเมืองต่างๆนะครับเพื่อให้ประเทศนี้รอดเยี่ยวปากเยี่ยวปากกามาให้ได้บางคนไปม,มองแต่ตัวเลขก็เลยนอนไม่หลับเลยแต่คนที่เขาเขียนตัมมูนเขารู้อยู่แล้วว่าบทเรียนจากรัฐธรรมนูญ16บฉบับมาเขียนในฉบับที่17นะครับและก็เตรียมการแก้ไขปัญหาทุก บางคนโอวยาจะต้องแก้ทะมูลไม่ให้มีการราัฐประหารเขาเขียนในหมดแล้วเขาซ่อนในหมดแล้วไอ้พวกไม่รู้ก็คือไม่รู้เห็นว่าเลือกตั้งเสร็จไม่เกินสองสัปดาห์เฮ่เฮ้เฮคอยดูไม่เกินสองสัปดาห์สุดท้ายจะเห็นว่าพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้เรื่องการถือครองหุ้นสือไอ้ไอ้เสือต่างๆที่ออกมาโน่นนี่นั่นว่าโอส้สูตรนั่นสูตรนี้เดี๋ยวสุดท้ายก็เจ๊ง ทำไมการถือกองหุ้นสื่อเนี่ยเอามาจากไหนไหน,ไหนก็พูดแล้วนะก็ต้นเหตุมาจากไอทีวีนี่แหละนะคณะรัฐประหารปี2550 49ห้กันยาเนี่ยแล้วก็ต่อมาก็มีรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็ยกเลิกสัญญาไอทีีเพราะต้นเหตุทั้งหมดมันเป็นของทักษิณขี่ทักษิณเขียนไว้ทำไว้ออปีอันยี่สิห้ที่เขาบริหารอยู่ ก็เลยมีการยกเลิกโดยสํานักนายกของสอปน,นยกเลิกพอยกเลิกขึ้นมาสาเหตุที่ยกเลิกเพราะไม่มีเงินไปจ่ายค่าสัมทานให้กับรัฐบาลเขาก็เลยยกเลิกสัญญาแล้วก็ไปตั้งเป็นสถานีโทรทัศน์ไทยทีบีเองปัจจุบันโดยใช้ภาษีของประชาชนไงไอทอ่ะก็ะยังคงทำรายการป้อนให้กับไทย TBS จากอดีตจนถึงปัจจุบันไง น,ะะนี่คือสิ่งที่พวกเราควรจะรู้นะไทยที s ีเอึงกลายเป็นองค์กรอิสระไงไอทีวีก็เลยยุบไปไงถามว่าไอทีวีเนี่ยก็คือที่มาต้นตอหลักเป็นที่มาของการห้ามถือกรองหุ้นสื่อเพราะมีต้นเหตุมาจากไอทีวีเจตนารมของผู้เขียนตำนูนจึงเขียนไว้ในตำนูนตั้งแต่พุทธศักราช2560 จนกระทั่งยาวมาจนถึงปีพุทธศักราช2,550จนถึง60 2อฉบับนี่คือสิ่งที่พวกเราควรจะรู้ตอนนี้เราคงเห็นว่าหลักคิดของเรดกาดที่เคยเกิดขึ้นในประเทศจีนหลักคิดเรดกาดที่เคยเกิดขึ้นในฮ่องกงนะฮโดยมีจิมมี่ไลนเป็นเจ้าพ่อใหญ่และอยู่เบื้องหลังโดยมีอังกฤษสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็มีโจชววองเป็นตัวละครตอนนี้ปรากฏว่าไงฮะติดคุกติดตารางกันไม่หนีก็ติดคุกอังกฤษสหรัฐอเมริกาเทหมดเลยลูกชายของจิมมี่ไลน์เนี่ยออกมาเรียกร้องนะครับว่าพ่อถือสัญชาติอังกฤษแท้ๆทำไมอังกฤษเนี่ยไม่ให้การช่วยเหลือใดๆเลยนะครับในส่วนของพิธาเนี่ยนะรกรณีนี้เนี่ยผมย้ำอีกครั้งนะฮะ คณะกรรมาการการเลือกตั้งต้องส่งเรื่องไปยังสารตํารวจสารตำารวก็ต้องพิจารณาว่าถือครองหุ้นสื่อตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้าถือครองหุ้นตั้งแต่ก่อนดํารงตําแหน่งเป็นสสซึ่งเขาดำรงตำแหน่งสสเป็นหนึ่งสมัยและไปพบไปเจอในภายหลังนะครับนั่นหมายความว่าการดํารงตําแหน่งสสตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ยขาดทันทีนะฮะและไม่ถือว่าเป็นสสต้องคืนเงินเดือนนะฮะ ทีมที่ปรึกษาผู้ช่วยผู้ทรงคุณวุฒิต้องคืนเงินเดือนทั้งหมดนะฮะโดยสำนักสภสำนักเลขาธิการของสภาผู้แทนราษฎรต้องเรียกคืนเหมือนศิระเจนจาคะเคยเผชิญมาก่อนก็น,นี่หุ้นที่อ้างว่าเป็นโมรดกแต่ไปดูในเอกสารแล้วนะฮะการผู้ครองหุ้นเนี่ย พิธาเป็นผู้ถือครองหุ้นโดยตรงนะครับส่วนไปเปรียบเทียบกับรายหนึ่งที่ไปถือครอง ais แล้วก็ไปถือครอง as ไปซื้อหุ้นสื่ออีกทีนึงเนี่ยมันคนละกรณีแต่อันนี้มันเขาผลิตสื่อโดยตรงนะครับจุดจบของพิธาเป็นยังไงนะฮะมันอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะส่งเรื่องไปถึงไหนนะฮะจะดูตรวจสอบว่าถ้าพบการกระทำความผิดย้อนหลัง ก็ต้องเอาผิดย้อนหลังนั่นหมายความว่าไม่ใช่จะมีโอกาสถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองถูกดำเนิคดีตามกฎหมายนะครับถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตเท่านั้นนะครับมันย่อมส่งผลต่อผู้ที่พิธาไปทำการรับรองนะฮะและคุณสมบัติการเป็นหัวหน้าพักเมื่อขาดคุณสมบัติการเป็นหัวหน้าพัก พิธาก็ไปรับรองใครไม่ได้นะเพราะมันเขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญนะพอไปรับรองใครไม่ได้รับรองใครหมายเขาว่ารับรองใครลงสมัครเลือกตั้งไม่ได้พอรับรองใครลงสมัครเลือกตั้งไม่ได้แน่นอนฮนะก็มีโอกาสที่ผู้สมัครทั้งหมดของพรรคเขาเนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติในการเลือกตั้งแล้วประเด็นเมื่อเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้น ใครรับผิดชอบนะ,ะกะกะตก็มีหน้าที่ฟ้องร้องฮะเพราะทําให้เกิดการเลือกตั้งั้ะเกิดความเสียหายนะ,ะก็ต้องฟ้องร้องเรียกเอาเงินคืนนอกจากจะมีการยุบพักแล้วนะฮะซึ่งย่อมเกี่ยวข้องในกระบวนการตามลาดับเลยเพราะธรรมนูญพุทธศักราช2560ได้เขียนตรงนี้ผูกพันเป็นวงกลมกันไว้เลยถ้าผิดอันหนึ่งตัวแปรต้นเน่ยมันก็จะลากตัวแปรยาเป็นตัวแปรตามมาหมดเลย เรื่องนี้ก็อยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเอาผิดถึงไหนอย่างไรเป็นสิทธิอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งส่วนศาลก็จะพิจารณากรณีนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศจีนกรณีแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในฮ่องกงและกรณีแบบนี้กําลังเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับถามว่าจุดจบของพิธาจะเป็นอย่างไร อุนส่วนก็ลองพิจารณาดูถ้าเป็นยึดหลักนิติรัฐเป็นไปตามหลักกฎหมายและใช้ความบริสุทธิ์ยุติธรรมที่มีการเขียนไว้ในธรรมนูญที่มีการเขียนไว้ในกฎหมายลูกศาลต้องะดุงความยุติธรรมเพื่อให้ประเทศนี้เดินหน้าต่อไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ ทุกอย่างก้าวที่พระองค์ทรงก้าวพระบาททุกหยดหยาดประเสร วงประชาต่อจากนี้เราจะก้าวตามรอยพระบาทจะไม่คลาดขยาดกลัวความชั่วช้าก้าวไปทั้แต่ความดี กล้าไปด้วยกันไม่หวั่นไหวแผ่นดินไทยคงร่มเย็นเป็นสุขกว่านี้ท้าน้องพี่ทุกหนแห่งรวมแรงรวมใจ จะไม่มีพระองค์อีกแล้วแต่ยังทรงเป็นดวงแก้วสถิตเกิดแล้วอยู่ในหัวใจขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลายก้าวตามรอยพระบาทไปเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อพระราชา พเพื่อแผน่นดินไทยถ้าไม่สามัคคีกันไม่ปรองดองกันก็เทศชาติลมเมื่อลมเราจะไปอยู่ที่ไหนเพื่อพระราชา